สวัสดีครับคุณแม่ไก่นะครับถ้าเป็นตัวรองท็อปหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นไฟหน้าที่เป็นตัวโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะลองให้ลูกสาวลองดูนะครับลองตัดสินใจดูแบบเนี้ยหน้ามันจะหล่อเลยนะครับแต่ถ้าเน้นราคาถูกลงกว่านี้อีกหน่อยนึงมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ อ่า ก็คือไฟหน้าจะเป็นอีกแบบนึงนะครับราคาก็ต่างกันประมาณสักสามหมื่นสี่หมื่นแล้วแต่แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ปีอีกทีหนึ่ง นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่าแต่รถ วีออส ผมมีเยอะครับในสต็อกมีเยอะมาก นะเป็นพวกสีพิเศษผมก็มีให้ นะครับแม่ไก่ อ่ะเดี๋ยวมาดูแถวนี้กันนิดนึง นะเป็นพวกแบบนี้ครับ นี่ นะ สวยครับเงาแวบทุกคัน รับประกันโครงสร้างครับคุณแม่ เน้นใช้งานได้เลยยาวๆนะครับหรือคุณแม่จะดูเป็นสีพิเศษแบบนี้ผมก็มีให้ นะคุณแม่ไก่นะครับแบบนี้เลย นะครับสวยครับ แนะนำตัวรุ่นแบบนี้กำลังสวยนะลองให้ลูกสาวลองตัดสินใจดูลองดูกันนะครับแล้วก็อยากรู้คันไหนเพิ่มเติมอยากจะผ่อนประมาณเท่าไหร่บอกได้เลยเดี๋ยวผมถ่ายรูปถ่ายเป็นคลิปส่งให้นะครับขออภัยที่ส่งคลิปให้ช้านะพอดีผมติดลูกค้านะครับแม่ประมาณนี้ครับ